ล่าสุดในส่วนของกระทรวงมหาดไทยค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลก็เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็พร้อมที่จะรับคำสั่งแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้ว ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองนะคะ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน บริเวณแนวชายแดนเกิดขึ้น เนื่องจากว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็จะมีหลายมิติเนาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน การประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนรับทราบ พร้อมฟังคำสั่งจากรัฐบาลค่ะ
เรื่องของกระทรวงมหาดไทยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ให้การดูแล ของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในเขตไทยนะครับ มีความพร้อม เรื่องอาหาร ศูนย์อพยพนะครับ ยารักษาโรค แล้วก็การประกาศให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยออกมาอยู่นอกเขตอันตรายไอ้ส่วนเรื่องการเจรจาการ เตรียมพร้อมตรึงกำลังนี่ก็เป็นด้านของทางฝ่ายความมั่นคงทางทหารทางกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศนะครับ
มิติของกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อะค่ะ
ก็นี่ประชาสัมพันธ์โดยใช้เครือข่ายทั้งหมดผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาในเรื่องของกระทรวงมหาดไทย
ก็ขอให้สถานการณ์มันคลี่คลายจริง ๆ นะคะ